สวัสดีครับ ตอนเที่ยงเที่ยงวันวันอังคารที่ สิบสี่ ตุลาคมนะครับ เมื่อสักอาทิตย์ที่แล้วผมเจอน้องผู้หญิงคนหนึ่ง เขาโพสต์คลิป โพสต์คลิป ในทางน้อยอกน้อยใจ รถ บี วาย ดี Seal นะครับ เป็นรถ อี วี ผมก็ขออนุญาตเอาคลิปน้องเขา มาลงใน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 ช็อตของผมนี่แหละ ให้กำลังใจน้องนะ แล้วก็ขออนุญาตอีกครั้งหนึ่งนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อปี หกหก ตอนที่ บี วาย ดี Seal ออกใหม่ๆนั้นน่ะ มีอยู่สามราคา หนึ่งสามห้า หนึ่งสี่สี่เก้า แล้วก็ หนึ่งห้าเก้าเก้า นะครับ ราคา หน้าศูนย์นะ ตาม ตามภาพประกอบนี่แหละ ตัวผมเองก็เคยทำคลิปรีวิว บี วาย ดี Seal นะครับ เป็นรถ อี วี แท้ๆ เปรียบเทียบกับ Camry เปรียบเทียบกับ Accord เปรียบเทียบกับ Tesla และผมก็เคยภาพประกอบนี้ เอาเจ้า Seal มาเปรียบเทียบกับ Civic เอฟ อี หนึ่งจุดห้า Turbo สองจุดศูนย์ Hybrid นะครับ แจกแจงรายละเอียดต่างๆ ภาพประกอบเนี่ยเมื่อสองปีที่แล้วนะ ราคาหน้าบ้าน ราคาหน้าบ้าน หลังบ้านเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ ปัจจุบัน Seal หลังบ้านราคาค่อนข้างจะ ลงไปเยอะ ลงมาเยอะทีเดียวนะครับ น้องผู้หญิงคนที่ผู้ผม อ่า น้องผู้หญิงคนที่ผมเอ่ยถึงก็เลยมาทำคลิปตัดพ้อนั่นแหละ ลองไปหาดูนะครับ ให้กำลังใจน้องนะ ผมเองเนี่ย ตอนที่ Seal เปิดตัวบ้านเราราคานี้ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดห้า เนี่ย ผมมองว่า เฮ้ย มันแรงไปนะ ผมก็เลยทำคลิปเปรียบเทียบรุ่นนู้นนี่นั่น แล้วก็บอกว่าใจเย็นๆ อย่าเพิ่งรีบร้อนนะครับ รอให้ศูนย์บริการมันเยอะกว่านี้ รอให้อารมณ์อะไหล่พร้อมกว่านี้ รอให้แบตเตอรี่มันถูกกว่านี้ได้ไหม ปรากฏว่าผมทัวร์ลง โดนทัวร์ลงนะครับ โดนน้องๆ อี วี ติ่ง อี วี เซล อี วี ด่าผมกระเจิดกระเจิงด่าแบบหยาบๆคายๆ เป็นไดโนเสาร์เต่าล้านปี เป็นคนแก่หลงยุคอะไรต่างๆนะครับ แล้วปัจจุ- ปัจจุบันนี้เป็นไงบ้าง ภาพประกอบเนี่ยเมื่อสองปีที่แล้ว ตอนซีลออกใหม่ๆ ผมก็จับเปรียบเทียบ ผมบอกเฮ้ย ระวังนะ ระมัดระวังนะ อย่างนู่นอย่างนี้อย่างนั้น ถ้าอยากจะ play safe ก็ไปเล่นรถญี่ปุ่น ก็ได้นะ คุณไม่จำเป็นจะต้อง มาซื้อรถ อี วี ก็ได้ รอให้มันเสถียรก่อน รอให้ศูนย์บริการเข้าที่ก่อน รอให้อารมณ์อะไหล่สต็อกมันพร้อมก่อนได้ไหมนะครับ แล้วก็เป็นตามที่ผมคาด ยืนยันภาพนี้เนี่ย จัดทำขึ้นเมื่อ ปีหกหก สองปีที่แล้ว สองปีกว่าๆด้วยซ้ำไป เนี่ย นะครับ แล้วทุกวันนี้เป็นยังไง เนี่ย ไม่รู้นะครับ ที่ออกมาทำคลิปนี้เนี่ย ไม่ต้องการรื้อฟื้น ผมเนี่ยเข้าใจนะครับ ความรู้ประสบการณ์ก็ไม่ได้กะโหลกกะลาหรอก ผมเข้าใจว่าเดี๋ยวเนี่ยทุกคนก็จะต้องเจอ นี่ภาพอดีตนะ เดี๋ยวทุกคนก็จะต้องเจอแบบปัจจุบันนี้ BYD Seal ราคาทุกวันนี้ ไม่ถึงล้านคุณก็ซื้อได้แล้ว ในขณะเดียวกัน Civic เอฟ อี มันก็มีหลังบ้านรถเยอะนะ นะครับ แล้วท่านจะไปไหนล่ะ ท่านปวดหัวไหม สองปีที่สอยรถ อี วี มาใช้ท่านปวดหัวไหม ไม่รู้ ผมก็เคยเตือนแล้วอ่ะนะครับ แต่ณวันนี้ยังโชคดีนะ ที่ รถ อี วี จีนเนี่ยราคามันจับต้องได้ ศูนย์บริการก็เริ่ม มีประปราย อะไรในส่วนของ แบตเตอรี่ก็ถูกลงนะ ยุคสมัยนั้นเนี่ย กิโลวัตต์ละ หนึ่งหมื่น บาทอะ ปัจจุบันกิโลวัตต์ละ ห้าพัน หกพัน บาทได้มั่งก็ถือว่าถูกลงเยอะเลยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ไม่จำเป็นต้องเชื่อผมนะ ผมเนี่ยเคยพูดมานานแล้วว่า อย่าเพิ่งรีบร้อน อย่าเพิ่งรีบร้อนให้ใจเย็นๆ ใจเย็นๆนะครับ แล้วเป็นยังไงล่ะครับ พี่น้อง โอเคนะครับ ขออนุญาตจบแค่นี้แหละ ให้กำลังใจน้องๆ อี วี ทุกคนนะครับ โดยเฉพาะคนที่ติดดอยเก่าๆอ่ะ ให้ถือซะว่า ซื้อก่อนใช้ก่อน รอก่อนนะครับ ประหยัดก่อนหรือเปล่าหรือไม่อย่างไรก็ไม่รู้นะครับ เพราะราคา ป้ายแดง หายไปเยอะเลย นะครับ หายไปเยอะเลย โอเค สวัสดีครับ